ถ้าคุณรู้ว่าน้ำตกไม่ใช่น้ำที่สร้างขึ้นจากธรรมชาติ คุณจะยังอยากไปเที่ยวชมมันอยู่ไหม น้ำตกที่งดงามที่สุดในเอเชีย เพื่อนๆคิดว่ามันจะอยู่ในประเทศอะไรครับ ถ้าผมจะบอกว่ามันอยู่ในประเทศจีน มีคนตอบถูกบ้างหรือเปล่า น้ำตกนี้มีความสูงถึง 314 เมตร มันมีชื่อว่าน้ำตกหยุนไถ โดยน้ำตกนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมหลายล้านคนต่อปี แต่เบื้องหน้าความสวยงามของน้ำตก มีนักท่องเที่ยวบางคนปีนขึ้นไปจนถึงยอดของมันและถ่ายวิดีโอเก็บไว้ ปรากฏว่าพวกเขาต้องพบกับท่อน้ำขนาดใหญ่ที่ปล่อยน้ำลงมาตบตานักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก จนทางการจีนต้องออกมาแถลงการณ์ว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องจริง เนื่องจากต้นน้ำของน้ำตกต้องไหลมาจากมณฑลซานซี แต่ปัจจุบันมีการสร้างอ่างเก็บน้ำทำให้น้ำที่ไหลมาจนถึงน้ำตกไม่มากเหมือนเมื่อก่อน พวกเขาจึงใช้ปั๊มและท่อเพื่อส่งน้ำให้น้ำตกแห่งนี้ ยังคงสวยงามเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ตลอดนั่นเอง ถ้ารู้แบบนี้แล้วยังน่าเที่ยวอยู่ไหมครับ